คือว่า พวกเราอยากจะยืมเงินแกหน่อยอะ
เฮนแกต้องให้พวกเราสองคนยืมนะ พวกเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วอ่ะนะแก
แล้วพวกแกจะยืมเท่าไหร่ล่ะ
พวกเราสองคน ขอยืมแก400,000แค่400,000 บาทเอง
ฮะ ตั้ง400,000เลยเหรอ
เฮนแกต้องช่วยพวกเรานะพวกเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่ะ
แกช่วยพวกเราด้วยนะ
พวกแกทำอะไรเนี่ยลุกขึ้นมาก่อนคุยกันดีๆก็ได้จะคุกเข่าทำไม
ถ้าแกไม่ยอมช่วยพวกเราอ่ะ พวกเราสองคนก็จะคุกเข่าอยู่แบบนี้แหละ
ใช่ใช่เฮนแกต้องช่วยพวกเรานะ
จะให้ฉันช่วยอะไรล่ะลุกขึ้นมาก่อน
คือว่า พวกเราอยากจะยืมเงินแกหน่อยอะ
เฮนแกต้องให้พวกเราสองคนยืมนะ พวกเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วอ่ะนะแกนะ
โอเคโอเคโอเคมาลุกขึ้นมาก่อน
จริงนะ แกตกลงช่วยพวกเราจริงๆนะ
จริงเหรอเฮน
มา พวกแกมีเรื่องอะไรไหนเล่ามาสิ
คือตอนนี้บริษัทของพวกเราแกหาเงินไปจ่ายค่าออเดอร์ไม่ทันอ่ะ เนี่ยอีก2 วันก็ถึงกำหนดต้องจ่ายเขาแล้ว ถ้าเกิดว่าพวกเราหาเงินไม่ได้อ่ะ บริษัทของพวกเราต้องถูกฟ้องล้มละลายแน่เลยอะเฮน
ใช่ใช่พวกเราเลยอยากขอให้แกช่วยอ่ะ
แล้วพวกแกจะยืมเท่าไหร่ล่ะ
พวกเราสองคน ขอยืมแก400,000แค่400,000 บาทเอง
ฮะ ตั้ง400,000เลยเหรอ
แต่แกไว้ใจพวกเราได้เลยนะ แกไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงเนี่ยถ้าพวกเราหมุนเงินทัน พวกเราจะเอามาคืนแกแน่นอน หรือว่าแกจะคิดดอกพวกเราก็ได้นะ
ใช่ใช่ แต่แกอย่าคิดดอกพวกเราเยอะเลยนะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่เวลาแค่2 วันน่ะ เงินตั้ง400,000ฉันจะไปหามาจากไหนล่ะ
เฮน ถ้าแกไม่ช่วยพวกเราอ่ะ พวกเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วนะ
พวกแกใจเย็นๆก่อนนะ ฉันขอเวลาคิดแป๊บนึง เออฉันมีวิธีแล้วกัน เอางี้ พวกแกสองคนกลับไปก่อน เดี๋ยวเย็นนี้ฉันโอนไปให้
จริงเหรอ
ขอบใจแกมากเลยนะ
เฮนขอบใจมากเลยนะ
ปล่อยก่อน ฉันหายใจไม่ออกแล้ว
เฮ้ย ขอโทษนะแก พอดีพวกฉันสองคนอะดีใจมากไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ แต่ถ้าพวกแกมีคืนแล้วพวกแกต้องคืนฉันนะ ไม่งั้นฉันแย่แน่เลยอะ
ได้สิแก ถ้าพวกเรามีอะพวกจะรีบคืนแกเลย แต่ตอนเนี้ยพวกเราขอตัวกลับไปบริษัทก่อนนะ พอดีว่าพวกเราอะมีธุระแก
จ้ะ
ไปจ้ะ
ไปเจอกันนะ บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ
เฮ้ย แต่แกอย่าลืมโอนเงินให้พวกเรานะ
จ้ะ กลับดีๆนะ
เจ๊ ลูกค้ารอนานแล้วเนี่ยได้ยังเนี่ย
จ้า รอนิดรอหน่อยก็ไม่ได้เร่งจังเลยนะอะ
โหเจ๊ทำไมวันนี้ช้าจังเลยเนี่ย
วันนี้ออเดอร์เยอะกว่าปกติ อันนี้ให้
โหขอบคุณครับเจ๊
เป็นการขอโทษที่ให้รอนานแล้วกันนะ
โหมาร้านเจ๊นี่มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านตลอดเลยนะ เจ๊นี่ทั้งสวยและใจดีอีก ว่าแต่เจ๊มีแฟนยังเนี่ยถ้ายังไม่มีรับสมัครสักคนไหม
ไอเด็กนี่ลามปามเดี๋ยวเหอะ
เจ๊ไม่ไปร่วมหุ้นกับเพื่อนเหรอเห็นช่วงนี้ธุรกิจของเพื่อนเจ๊ไปได้ดีเลยนี่
ไม่อะเจ๊ไม่ชอบความวุ่นวายอยู่แบบเนี้ยดีแล้ว
จริงหรือเปล่าเจ๊ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ร่วมด้วยนะ เห็นว่าสนิทนักสนิทหนา มีแต่เจ๊คนเดียวละมั้งที่คิดแบบเนี้ย
เพื่อนเจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
ครับลูกค้าเราละงั้นผมไปก่อนนะ
จ้ะขับรถดีๆนะ
ไปแล้วเจ๊
เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ได้ออเดอร์ตั้งเยอะตั้งแยะ แต่จะว่าไป นี่มันก็4 เดือนแล้วเนาะ ที่นุ้ยกับดาวไม่มาหาเลยอะ งั้น พรุ่งนี้ไปเที่ยวหาดาวกับนุ้ยดีกว่า
ดาว ลูกค้ารายใหญ่ที่ชื่อคุณตาลเนี่ย ยังไงเราก็ต้องปิดดีลเขาให้ได้นะ
แกไว้ใจได้เลย คุณตาลพอใจกับสินค้าเรามาก ฉันว่ายังไงเราก็ปิดดีลคุณตาลได้แหละ
นุ้ยดาว พวกแกอยู่นี่นี่เอง
เห็น แกมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ฉันไปหาพวกแกที่บริษัทอะ แต่รปภ.ไม่ให้เข้าไป ฉันก็เลยมารอแกที่รถ
อ๋อ เหรอ
ฉันโทรหาพวกแก พวกแกก็ไม่รับสายเลย และนี่ก็ไม่ไปเที่ยวหาฉันเลยนะ
พอดีช่วงนี้พวกเรายุ่งๆอ่ะทำงานหนักมากเลย
ใช่ ช่วงนี้พวกเรากำลังยุ่งอ่ะ ต้องปิดดีลกับลูกค้ารายใหญ่ ก็เลยไม่มีเวลาว่างไปหาแก
หรอ เออ คือว่า
แกมีอะไรเนี่ยแกก็รีบพูดมาเหอะ มัวแต่อ้ำอึ้งอยู่ได้
ใช่อ้ำอึ้งอยู่นั่นใครจะไปรู้เรื่องล่ะเนี่ย
คือ ตอนนี้บริษัทของพวกแกก็ดีขึ้นแล้วอะ เงินที่พวกแกยืมฉันไป400,000พวกแกคงมีคืนแล้วสินะ
เงินอะไรเหรอ ทำไมพวกเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะใช่ไหมดาว
ใช่ แกบอกว่าพวกเราติดเงินแก400,000เหรอ ไหนอะหลักฐานเอามาดิ
ฉันไม่มีหรอกนะหลักฐานอะ ก็เพราะว่าฉันเชื่อใจพวกแกฉันก็เลยให้ยืมไง
ไม่มีหลักฐาน ก็แปลว่าไม่ได้ยืมไง
จะไม่ได้ยืมได้ยังไง ตอนพวกแกมาขอฉันอะ พวกแกก็ขอร้องอ้อนวอนฉัน ขอร้องแล้วนะ คืนฉันเถอะนะแก ถ้าพวกแกไม่คืนอะ ร้านฉันเจ๊งแน่เลยอะ มันถึงเวลาที่พวกแกต้องช่วยเหลือฉันบ้างแล้วนะ
ร้านแกจะเจ๊งเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกฉันสองคนไม่ทราบ
ก็เพราะว่าฉันให้พวกแกยืมเงินไง แก ขอร้องแล้วนะ คืนฉันเถอะนะ
โอ๊ย
โอ้ย
น่ารำคาญว่ะทวงอยู่ได้ อันที่จริงแล้วเนี่ยแกควรจะขอบคุณพวกฉันสองคนมากกว่านะที่เอาเงินของแกเนี่ยไปต่อยอด
ใช่ ลำพังคนบ้านนอกอย่างแกเก็บเงินไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอก สุดท้ายนะแกก็จนอยู่ดีแหละเผลอๆนะแกจะจนกว่าเดิมด้วยซ้ำ
แกก็
ตอนมาขอยืม พวกแกถึงขั้นคุกเข่าอ้อนวอนฉัน ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพวกแกจะเป็นคนขี้โกงแบบเนี้ย
พวกเราสองคนเนี่ยขี้โกงเราได้ดี มันก็ดีกว่าต้องมาจนแบบแกไง
คนเนรคุณ
คุณตาล
พวกคุณรู้ไหม คนที่พวกคุณบอกว่าจนเนี่ย เขาคือน้องสาวแท้ๆของผม
ฮะ น้องสาว
เฮน
อ้าวตาล
ไหนบอกว่าเฮนจะกลับบ้านไง นี่มันก็4 เดือนแล้วนะ เฮนเคยบอกว่า ถ้าไม่ได้เงิน400,000คืน เฮนจะยอมกลับบ้านกับพี่ไง
พี่ตาล พี่ตาลให้เวลาเฮนอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวดาวกับนุ้ยเขาก็คืนเงินเฮนแล้ว
หรอ น้องก็โลกสวยไปไหม ถ้าน้องไม่เชื่อเนี่ย น้องก็ไปลองขอดู แล้วน้องจะได้รู้ว่าเพื่อนน้องเป็นคนยังไง
ก็ได้ ถ้ามันเป็นอย่างที่พี่ตาลว่าเฮนยอมกลับบ้านกับพี่ก็ได้
สิ่งที่พวกคุณพูดมาทั้งหมด ผมได้ยินหมดแล้ว คนเนรคุณแบบพวกคุณเนี่ย ผมไม่ร่วมงานด้วยหรอก ผมขอยกเลิกออเดอร์ที่จะสั่งซื้อกับพวกคุณทั้งหมด
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณตาล
คุณตาลคะ คุณฟังพวกเราก่อนนะคะ คุณอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณยกเลิกเนี่ย บริษัทของเราสองคนต้องเจ๊งแน่ๆเลยค่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม
เฮน แกช่วยคุยกับพี่แกให้หน่อยสิ นะเฮนนะ
ใช่เฮน เมื่อกี้พวกเราแค่ล้อเล่นอะ
ได้สิแต่ฉันคุยให้
จริงเหรอเฮน ขอบใจแกมากเลยนะ ฉันว่าละว่าแกเนี่ยต้องไม่ทิ้งพวกเรา
ที่ฉันพูดเมื่อกี้ ฉันก็ละเล่น ไปเถอะพี่
เดี๋ยว เงินที่ยืมน้องฉันไป ถ้าไม่ได้คืนมานะ เตรียมนอนคุกได้เลย ไปเงิน
ค่ะ
คุณตาลคะ คุณตาล ทำไงดีล่ะ
จะหาเงินจากไหนล่ะเนี่ย